สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์อีกแล้วนะคะ กับรักแบบไม่พังด้วยพลัง EQ 31 วันเปลี่ยนรักทั้งชีวิต ตอนนี้เป็นตอนที่ 9 แล้วนะคะ ตอนที่ 9 นี้จะพูดเรื่องของ Hate Speech ค่ะ คำพูดที่ทำลายรักอย่างช้าๆ บางครั้งนะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ได้พังเพราะเรื่องใหญ่ๆ แต่มันจะค่อยๆพังเพราะว่าคำพูดเล็กๆ หรือกิริยาท่าทางที่แบบบ่อยๆนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันบั่นทอนจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่รู้ตัว วันนี้เรามาดูกันนะคะว่า Hate Speech ในความรักมันคืออะไร ทำไมมันถึงอันตราย และเราจะหยุดมันได้ยังไง Hate Speech ในความสัมพันธ์คืออะไรนะคะ Hate Speech เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่คำด่าที่รุนแรงนะคะ แต่จะรวมถึงคำพูดที่ประชดประชัน เสียดสี เหยียด หรือกดต่ำ กดให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดี ซ้ำๆ จนทำให้เหมือนด้อยค่า เหมือนเขารู้สึกไม่มีค่าลงไปเรื่อยๆ เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ นะ อย่างเช่น สมมติว่าคู่ของเราอย่างเงี้ย เธอนี่โง่จริงๆ อย่างเงี้ยนะ <laughs> แหม นะ บางคนมันก็ชอบด่าเรื่องโง่ ด่าเรื่องฉลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนก็เธอเป็นแบบนี้ไง ถึงไม่มีใครเอา โอ้โห นี่ขยี้สุดฤทธิ์เลยนะ เนี่ย คือแรงนะ คือเธอเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีใครเอา ไม่มีคำหยาบเลยนะ แต่หยาบมาก <laughs> เนาะ คือแรงอะนะคะ หรือว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเธอก็ไม่เคยเข้าใจอยู่แล้ว นี่ก็แรงนะ คือไม่มีคำหยาบเลยแต่แรง ความหมายมันกดนะ ความหมายมันเหยียดนะนะคะ กดอีกฝ่ายหนึ่ง เรียกว่าเหมือนคุณมันไม่โอเคอะนะ you are not okay อะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานวิจัยทางจิตวิทยาก็ระบุว่า ไอ้คำพูดที่ลดทอนคุณค่าซ้ำๆแบบเนี้ย มันสามารถสร้างผลกระทบต่อสมองส่วนที่เกี่ยวกับความปลอดภัยทางอารมณ์ค่ะ มันทำให้คู่รู้สึกไม่มั่นคง แล้วก็ปิดใจ เหมือนค่อยๆปิดหน้าต่างทีละบาน ปิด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 ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยบางทีคนพูดก็นึกว่า โอ้โห เป็นคู่กันแล้ว ต้องพูดทุกอย่างที่คิด โพล่ง อันนี้ไม่ได้อะนะ ไม่เอา คือเราต้องคิดก่อนพูด ยิ่งสนิท ยิ่งต้องคิดนะ และยิ่งเขาเป็นคนพิเศษ เขาเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่เป็นคู่ชีวิตของเราอย่างเงี้ย ต้องคิดดีๆ ก่อนที่จะพูดหรือก่อนที่จะทำอะไรนะ ทำไม hate speech ถึงทำลายความรักนะคะ มันทำลาย trust ค่ะ ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยที่จะเปิดใจ คือเนี่ยไม่กล้าเล่าเลย <laughs> สมมติไปทำอะไรพลาดๆมาอย่างเงี้ย แหมเธอนี่มันโง่จริงๆ เธอมันโง่ได้ใจเลย หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ ก็เราก็ไปทำอะไรพลาดมาก็ไม่กล้าเล่าแม้ทั้งที่จริงๆแล้วมันควรจะเปิดใจกันได้นะคะ ไอ้ตัว hate speech เนี่ยมันทำลายความรักเพราะว่ามันลดคุณค่าในตัวเองของคู่ของเราอะนะคะ พอฟังซ้ำๆเนี่ยไอ้คู่ของเราเนี่ยมันก็เริ่มเชื่อว่าตอนเนี้ยตัวเราไม่ดีพอละ อย่างเช่นนะ สมมติเราลองไปว่านะ ไปพูด เอาแค่สังขารนะ แค่ไปพูดว่า อุ๊ย เธอแก่ เธออ้วน เธอไม่โอเคเลย เธอไม่ไหวเลย เธอเหลาเยอะไรอย่างเงี้ยนะ พูดแบบ หรืออาจจะแซวนะ จริงๆอยากสมมติอยากให้แฟนลดความอ้วนอย่างเงี้ย แล้วก็ไปแซวอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันเหมือนตีความเหมือนเราไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงสังขารที่เปลี่ยนไปหรือไม่ยอมรับบางเรื่องอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางทีมันทำให้คู่ของเราอ่ะฟังบ่อยๆเนี่ยคู่ของเรารู้สึกไร้ค่านะ รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ดีพอนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เห็นไหม จริงๆเนี่ย วจีมันพิฆาตคนนะ <laughs> พิฆาตคนได้เลยนะ บั่นทอนจิตใจสุดๆนะคะ ทีนี้ไอ้การไอ้ hate speech เนี่ยนะคะ ที่มันทำลายความรักเนี่ย เพราะมันสร้างวงจรโต้กลับทางลบอะนะ บางทีเนี่ย จากเราเนี่ยบางทีนะคะ เราก็โอ้ยไม่เคยพูดจาไม่ดีเลย ไม่เคยพูดกูมึงเลย อย่างเงี้ย แต่ถ้าเจอไอ้ความรุนแรง กูมึงซ้ำๆ หรือพูดไม่ดีซ้ำๆเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งก็เริ่มตอบโต้ด้วยคำพูดแรงๆแล้วแหละนะคะ เราจะพูดร้ายๆ ไม่เคยพูดมาก่อนเลยนะ โอ้โห พอมามีคนเนี้ยเป็นคู่ชีวิตนะ โอ้โห เหมือนเข้าโรงเรียนเอกวิชาด่าทออะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลายเป็นคนด่าเก่งปากจัดปากปลาร้าไปเลยอย่างเงี้ยก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวัง เหมือนวงจรโต้กลับทางลบอ่ะ เหมือนเราตีแบดอ่ะ หรือตีเทนนิสโต้กันไปโต้กันมาอย่างเงี้ยทางลบอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือมันมีพลังงานด้านลบหมดเลย แล้วมันเหนื่อยอ่ะ เหมือนกลับมาเนี่ยเราต้องการพื้นที่ปลอดภัย กลับมาเนี่ยเราต้องการแบบ ต้องการ ความเข้าใจอะเหมือนแบบสมมติเรากลับมาน้องหมามันเห็นเราอะน้องหมามันดีใจที่เจอเราอะพูดไม่ได้สักคำหนึ่งอะแต่กิริยาท่าทางน้องหมาเนี่ยก็จะรู้เลยว่าอุ้ยมาแล้วมาแล้วดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ย มาถึงก็ทำไมฮะพูดจาไม่ดีเธอนี่โง่จริงๆโอ้ยเธอเป็นอย่างนี้ถึงไม่มีใครเอาดูถูกดูแคลนพูดอะไรก็ผิดไปหมดโอ้ยอันนี้มันร้ายอะมันแรงนะ จะบอกว่า ก็เป็นแฟนกันก็พูดกันอย่างนี้เป็นกันเองอาจารย์ว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิดอ่ะมันถอยอ่ะ <laughs> ไม่ work อ่ะไม่ work อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังคำพูด ตรวจดูค่ะว่าบางทีเราอ่ะพูดกูมึงกูมึงกูมึงอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะบางทีบางคนเนี่ยเขาไม่ได้โตมาคำว่ากูมึงเพราะฉะนั้นคำว่ากูมึงมันอาจจะหยาบสำหรับคนบางคนเลยนะ งั้นเราต้องดูดีๆนะคะแล้วก็พูดจากันดีๆอะค่ะ นะ EQ กับการหยุด hate speech ค่ะนี่ EQ ก็มาช่วยแหละนะบอกว่าเรารักแบบไม่พังด้วยพลัง EQ เนี่ย EQ ก็จะมาเสริมเลยว่าถ้าใครนะฟังคลิปแบบนี้เป็นประจำนะคะ จะต้องมีสติก่อนที่จะพูดสติจะสติมาแล้วนะคะ สังเกตว่าเรากำลังพูดเพราะต้องการแก้ปัญหาสมมติว่ามีปัญหานะที่จะต้องแก้ไขอย่างเงี้ยเราต้องการพูดเพราะต้องการที่จะแก้ปัญหาหรือต้องการที่จะระบายอารมณ์ บางทีนะคะคุณสามีกลับบ้านมาคุณภรรยาอาจจะติดขัด เรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะเรื่องงานบ้านเรื่องสมมติว่าซ่อมบ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะแล้วก็ มาถึงก็พูดละโอ้รอมาเลยเหงาปากไม่มีคนระบายเลยพอสามีกลับบ้านมาโอ้ยภรรยาก็ระบายนะความอัดอั้นตันใจ ก็ระบายบนไปโอ้ยความรู้สึกไม่ดีพอเห็นสามีไม่ใส่ใจโอ้โหยิ่งแบบ ยิ่งพูดจาแบบว่าแหม เธอนี่ไม่ฟังฉันเลยนะอะไรก็ไปว่าเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย มันต้อง สังเกตก่อนนะว่าเราเนี่ยจะพูดเพราะอะไรเราพูดเพื่อ <laughs> จดไว้พูดเพื่ออะไร เพื่อเล่าให้ฟังก็ไม่ต้องไปใส่อารมณ์แม้ว่าเราจะรู้สึกไม่ดีกับคนบางคนมานะคะ แล้วก็บางทีเราก็เห็นคู่ของเราเป็นกระโถนอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ ไม่เอาไม่ระบายอารมณ์นะคะ เราลอง แปลง ต้องฝึกละฝึกคิดก่อนพูดแล้วก็ลองเปลี่ยนซิถ้าเรามีคำทางลบเยอะๆลองเปลี่ยนคำพูดลองแปลงคำพูด เปลี่ยนแปลงคำตำหนิให้เป็นคำอธิบายความรู้สึก อย่างเช่นโอ้ยนี่เธอไม่ฟังฉันเลยนะอะไรเงี้ยบางทีเขาก็บางทีการคนทำงานนอกบ้านเนาะ เขาก็ฟังคนมาเยอะแยะแล้ว <laughs> ต้องมานั่งฟังเมียอีก <laughs> เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะก็ต้องเข้าใจกันเนาะนะทีนี้ถ้าคู่ของเราเนี่ย สมมติเราพูดว่าเธอไม่เคยฟังฉันเลยนะเราลองเปลี่ยนใหม่ว่า ใช้ความรู้สึกเข้าไปนะคะ อย่างเช่น ช่วงนี้ฉันรู้สึกเหงา แล้วก็อยากให้เราใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น นะ มีทอดเสียงนิดนึง ทอดสายตาหน่อยหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าแบบว่าก่อนจะพูดคำเนี้ย ก็อย่าไปคาดหวังนะ สมมุติว่าถ้าคู่ของเราอ่ะเป็นตาเฉยอ่ะ <laughs> ตาเฉย หรือเป็นคุณรูปปั้นนะคะ หรือเป็นคุณแบะ คุณแบะคือใบแบะแบะนะ ก็บางทีคำเหล่านี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ผล ก็พูดอย่างอื่นไป อันนี้อร่อยนะ อันนี้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แค่นี้ แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังมันมาก แต่ว่าให้ฝึกแปลงคำพูดก่อนละกัน แล้วก็ค่อยๆลองดูว่า ลองใช้คำแบบนี้ดูแล้วได้ผลมาอ่ะ เผื่อได้ผลนิดนึง มาบอกอาจารย์นะ เผื่อจะต้องปรับคำพูดกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยได้คู่ชีวิตแบบนิ่งขั้นเทพอ่ะ คือกับเรามันนิ่งไง <laughs> คุณเคยแล้วนิ่งไม่มีอะไรจะคุยละนะ อ่ะ ค่อยๆค่อยๆปรับไปก็สรุปว่าให้แปลงคำตำหนิให้มาเป็นการอธิบายความรู้สึก เรียกว่ามีสติก่อนพูดว่าอย่างนั้นเองนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคการพักก่อนที่จะพูด คือ pause technique pause technique ก็คือ ถ้าเราอารมณ์แรงๆอยู่นะ โอ้ยกำลังโมโหนะ กำลังของขึ้นคนบางคน สมมติว่าวันนี้เราไปติดต่อธนาคาร แล้วก็โอ้โห ธนาคารก็พูดจากับเราแบบสุดๆเลยนะ เราเตรียมแล้ว เราเตรียมจะต้องมาเล่าให้คู่ของเราฟังอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็รู้สึกเรากำลังอารมณ์แรงโมโห คือโมโหคนอื่นนะ แต่มาลงกับคู่ชีวิตเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคถูกไหม เราก็จะต้องหยุดเลย 5-10 วินาที 5-10 วินาทีก็อาจจะลองนับ 1 2 3 4 5 จดจ่อที่การนับ วินาทีคือนับอะฮะ นะ ลองนับดู นับแบบจังหวะเมื่อสักครู่นี้ หรือนับ 1 ถึง 10 1 2 3 นับไปถึง 10 นะคะ แล้วก็หายใจลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ ยิ้มยิ้ม หายใจออกสบายๆ แล้วค่อยสื่อสาร แต่ถ้านับแล้ว หายใจแล้ว อารมณ์มันยังไม่ลดน่ะ อารมณ์มันยังแรงอยู่ อย่าเพิ่งพูด สรุปว่าอย่าพูดตอนที่แรงอะนะคะ อย่าพูดตอนที่หัวร้อน เนี่ย ลองฝึกดูนะคะ นั้น EQ พลัง EQ ก็จะมาช่วยหยุด hate speech ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ให้โฟกัสที่พฤติกรรมไม่ใช่ตัวตน อย่างเช่น มาสายบ่อยๆอ่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าอะไรเงี้ย เนาะ แต่ถ้าสมมติเราพูดว่าเธอไม่รับผิดชอบอะไรนี่มันกี่โมง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนี่มันก็แรง ลองใช้ความรู้สึก ลองค่อยๆเปลี่ยนวิธีแล้วค่อยๆจริงๆคำพูดบางอย่างมันอาจจะไม่ค่อยเข้าปากเราเท่าไหร่ ลองค่อยๆใช้ดู ค่อยๆใช้ความรู้ ฉันรู้สึกว่าอะไรเงี้ย ฉันรู้สึกว่าเหมือนเราห่างกันไปนิดนึงเนาะอะไรเงี้ย <laughs> ฉันก็อยากให้เธอก็บอกเขาไปตรงๆอ่ะนะก็พูดได้อ่ะ พูดดีๆอ่ะ อาจารย์ว่าค่อยๆค่อยๆเรียบเรียงคำพูดละกันนะคะ คำพูดเนี่ยมีพลังทำให้รักเติบโตก็ได้ หรือทำให้รักตายสนิทเลยก็ได้นะคะ มันจะค่อยๆตุยไปอย่างเงียบๆ <laughs> นี่ถ้าเราอยากให้รักไปต่อ ลองใช้พลัง EQ หยุด Hate Speech แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำที่สร้างใจแทน คำที่สร้างใจก็คือสร้างให้มันมีกำลังใจ คำที่ทำให้สถานการณ์ในชีวิตตอนนี้มันดีขึ้น คำที่มันแบบมันเติมใจให้กันน่ะ อาจจะไม่เห็นด้วยเนาะที่แบบสมมติว่าอยู่สมมตินะอยู่กันมาจนแก่จนเฒ่าอย่างเงี้ย เราก็จะทิ้งกันไปอ่ะ อาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยมั้ย <laughs> นะ แล้วก็ไหนๆก็อยู่กันแล้วนะ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็น1บวก1เท่ากับ0อยู่กันไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังรักเขาอยู่ ยังรักเขาอยู่นะ แล้วก็ลองค่อยๆปรับ นิดๆหน่อยๆก็ได้ค่ะ ถ้ามันดีขึ้นกับเรานะ มันดีขึ้นกับใจเราเนี่ยปรับ แต่ก็ถ้าเครียดก็ไม่ต้องค่ะ ถ้าเครียดก็เพ่นค่ะ สุขภาพจิตเสียก็ไม่จำเป็นนะคะ นะ เอาล่ะก็ฝากไว้นะ นี่ลองอาจจะลองส่งคำพูดมาให้อาจารย์ลองช่วยปรับก็ได้นะ ยินดี <laughs> เอาละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์นะคะ แล้วพบกับอาจารย์ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ